สวัสดีครับผมเบียร์อีซูซุจัดให้ทีมงานไปขายอีซูซุเมโทรสาขางานนะครับ วันนี้ก็ นะเห็นรถด้านหลังไหมครับ MU-X The New Onyx นะครับวันนี้ก็จะส่งมอบนะครับนอกสถานที่ นี่ก็กำลังไปเตรียมรถนะครับนี่ แต่งซิ่งพร้อมลุยเลยนะคันนี้นะทั้งออฟโรดทั้งสายซิ่งนะครับผมมารวมกันนะครับในคันนี้เลยนะครับกับ MU-X นะครับผมเครื่อง 3,000 นะครับกับรุ่น MU-X เครื่อง 3,000 The New Onyx นะครับคันนี้สีขาวมุกนะเดี๋ยวให้ไงเดี๋ยวให้ดูกล้องหน้าดีกว่าอาจจะชัดนะครับเดี๋ยวเราไป ชมพร้อมๆกันนะครับกับบรรยากาศการส่งมอบรถนอกสถานที่นะ กับรุ่น MU-X 3.0 The New Onyx นะครับผม เกียร์ออโต้นะคันนี้นะ ทั้งสายออฟโรดสายซิ่งนะคันนี้ก็ มารวมกันอยู่ในคันเดียวกันเลยนะครับผม นี่ก็ไงก็จะไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับที่เรามาส่งมอบรถนอกสถานที่นะครับกับรถ Isuzu All New นะครับ 2020 กับรุ่น MU-X The New Onyx นะครับผมในเครื่อง 3,000 สีขาวมุกนะครับคันนี้ก็พิเศษนะครับผมแต่งซิ่งพร้อมลุยเลยนะครับผมนะ ก็ผสมผสานนะครับผมที่ลงตัวนะครับดูรวมๆนะครับผมหล่อมากๆเลยนะครับคันนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับผมที่เรามาส่ง นะครับอันนี้เรามาพร้อมนะครับผมกับคันนี้นะครับรถทดลองขับ V-Cross นะครับ ขับ 4x4 นะครับผม นี่ให้ดูบรรยากาศนะครับ นะ นี่ นะครับผม แล้วก็มีบริการนะครับผมส่งมอบรถนอกสถานที่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเซ็นเอกสารไฟแนนซ์หรือว่าจะส่งมอบรถนอกสถานที่เรามีบริการให้คุณลูกค้านะครับผมแน่นอนสะดวกสบายนะครับผม นะในเรื่องของการออกรถนะครับอยู่ที่บ้านสบายๆได้เลยนะครับ อันนี้สวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับฝากระโปรง มอนซ่านะ นี่สวยงามนะครับ โอเค นี่ ให้ดูล้อนะ โอเคเดี๋ยวถ้าไงก็เราฝากติดตามนะครับผมต่อไปก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมอธิบายตัวรถให้คุณลูกค้าแล้วก็อธิบายในเรื่องของเอกสารรถนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าเราจะไปส่งมอบรถกันที่ไหนนะครับผมเราเป็นรถอีซูซุรุ่นไหนนะครับผมแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับกับทีมงานฝ่ายขายอีซูซุเมโทรงามวงศ์วานนะครับหรือทาง Facebook นะครับอีซูซุงามวงศ์วานนะครับผมหรือทางเพจอีซูซุ เมโทรงามวงศ์วานนะครับลองติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆนะครับผม กับรถ isuzu All New 2020 นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ